มาพี่น้องอีกส่วนหนึ่งลอตโต้ลืม ไอ้ตรงไอ้ตัวอุ้มลม ตรงตัวอุ้มลมก็คือ ตรงโคนมันเนี้ย มีช่องที่หนึ่งพี่น้องเห็นไหม เราก็วัดออกมาอีกจากช่องที่หนึ่งนี่คือ3นิ้ว วัดมา ก็จะได้ตัวนี้ หมายไว้ปึ๊บ เราจะทำตัวอุ้มลมไหม ตัวนี้เลยนะตรงต้นโคนมาเลย วัดต่อมาอีก3นิ้ว พอได้3นิ้วปุ๊บ ติ๊กไว้ เราจะทำตัวเนี้ย ตัวอุ้มลมตัว curve มันเนี่ย ปุ๊บพี่น้องก็หา อันใหญ่ๆหน่อยนะอย่าเอาอันเล็กหลาย ถ้าเอาอันเล็กหลายมันตอนมันทำ curve มันจะไม่สวยมันจะทำออกมามันจะยากหน่อยนะ นี่ แล้วก็ให้มันจะหลดตรงนี้แล้วก็จะหลดตรงเส้นนี้พอดี มันจะกลายเป็นตัวนี้ นี่ ตอนเราถากหน้าใบตรงนี้มันจะเป็น curve รับลม เป็นจะอุ้ง เป็นอะไรล่ะเป็นอุ้งอุ้งอ่ะ เป็นอุ้งอุ้ง slope อ่ะ ตรงนี้เราก็จะปาดออกนี่ปาดจนถึงนี่ ตัวนี้ก็จะมาบรรจบกันตรงนี้ ตรงนี้ด้วยนะ แต่ตอนพี่น้องทำพี่น้องต้องทำให้มันเอียงๆหน่อยนะ ให้มันเคิร์ฟมาสวยๆนะแต่ตอนฉีดเราฉีดตรงๆเนี่ยพวกนี้มันจะได้ถากออกอีกทั้งหมดเลย ทั้งหน้าด้วย มันก็จะกลายเป็น อะไรล่ะทองรองอ่ะรู้จักไหม มันจะเป็นแบบโค้งเว้าอ่ะโค้งเว้าเนาะ แล้วโต้เรียกทองรองแล้ว <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะทำให้มันเป็นโค้งเป็น slope นะ ตอนถากมันจะถากยากอยู่พี่น้องถากจนถึงเนี้ย ถึงช่องที่3เนี่ยลงมานิดนึงเนี่ย เราต้องใช้ไอ้เลื่อยวงเดือนยำมันนะเพราะว่ามันจะมีความลึกมากเนี่ยเห็นไหม ลึกหน่อย แล้วพอมาถึงตรง curve ตรงนี้ พี่น้องก็ตัดแค่ถึงเส้นนะไม่ใช่ลึกเข้าไปนะมันจะเป็นแบบ วืบลงไปอย่างเงี้ย ถ้าเอาเลื่อยวงเดือนเข้ามาปาดมันจะ ค่อยๆสไลด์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 มันออกไปมันจะเป็น แอนพอดีนะ อย่าลืม ตรงเราจะทำตัวอุ้มลมนี้ยังไงก็คือ ช่องที่หนึ่ง ที่เราแบ่งช่องไว้แล้วไม้นี่มันจะแบ่งเป็น6ช่องนะ1 2 3 4 5 6สำหรับ ใบพัด110เซนความยาว110เซนมันก็จะตก 18.2 เนาะ ประมาณนั้น จุด3.4นี่แหละ ไอ้ตัวนี้เราก็วัดออกมาจากช่องที่1 3นิ้ว 3นิ้ว แล้วก็ติ๊กไว้ ติ๊กปุ๊บ ไปข้างบนไว้ นี่ติ๊กไว้แล้วเราก็หาไอ้ตัว กลมๆอ่ะใหญ่ๆหน่อย ทำให้มันเครื่องมันจะได้สวยๆแล้วเอามันมาทาบตรงนี้ ทาบแล้วก็ขีดเส้น เราก็จะได้เคริฟอุ้มลมพอดี นะ ประมาณนี้พี่น้อง เห็นไหมประมาณนี้ ตอนนี้ก็จะเป็นสไลด์ลงไป สไลด์ลง แล้วอย่างนี้ยังไงใช่ไหม อย่างนี้ก็ลากมาจากเส้นที่หนึ่งเลยเส้นตรงช่องที่หนึ่ง ตัดมาอย่างนี้เลย แต่ตอนเราถากลงไปแล้วมันจะเป็นแอ่งๆนะ ประมาณนี้เนาะ พอเข้าใจเนาะลืมบอกนี่แหละสุดท้าย หลังจากนี้ก็ไป ชำแหละมันเอาเลยเต็มที่จนเสร็จ เคยโต๊ะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูไปถ้าพอฟัง อีสานออกก็ ช่วงแรกๆที่ทำกังหันลม15 ตอนนั่นแหละวิธีถากทั้งหมดเลยแต่นี่เราโตเอามาบอกคร่าวๆว่า บอกสูตรนะ บอกวิธีแบ่ง แต่ตรงนั้นจะละเอียดเลยแหละ วิธีถากยังไงตัดยังไงมีหมดนะไปมันจะเรียงกันอยู่เข้าไปดูในช่องนะ ถ้าใครพอฟังอีสานออกนะ เดี๋ยวเราโตก็จะทยอยทำคลิป แบบภาษากลางภาษาไทยให้พี่น้องใหม่หรอก เพื่อเหลือตน เพื่อนผู้เพื่อนอยาก เรียนรู้นะเขาฟังไม่ออกนะ เดี๋ยวเราโตไม่ได้บุญนะเรา <laughs> พยายามจะ พูดให้มาชัดกว่านี้นะ อยากจะให้ทุกคนทำได้นะทุกคลิปมันแหละเดี๋ยวจะ เปลี่ยนเป็นพูดภาษากลางแหละทั้งหมดนั่นแหละ คือ เราทำคลิปความรู้นี่เราหวังอยากให้ ทุกคนเข้าใจนะพี่น้อง นะ รอรับชมกัน ถ้าใครถูกใจก็ เอาไปทำ เอง ทำมาเอาไปลอกเลียนแบบทำมาหากินก็ได้เหมือนกันเราอยู่คนละที่แล้วก็ค้าขาย คนละที่ไม่เป็นไรพี่น้อง เป็นการบอกบุญของเราโตนะ <laughs> เอาแค่นี้แหละ ขอบคุณมากผม ขอบคุณที่รับชมครับผม ขอบคุณครับ